เอาดีครับนวล
สวัสดีครับ
โหแดดส่องหน้าครับทำงานตากตำนะคุณอ้นนะ
ครับ
แม่งเอ้ยเอา เป็นไงคุณอ้นโหโคตรหล่อเลยรู้ว่ารถรุ่นนี้แม่งอยู่ในหนังเรื่อง Fast ภาค 5 นะครับ
เนี่ยนะ ใครเป็นคนขับอ่ะ
ไม่รู้แม่งเหมือนกันไอ้ห่าน่าจะสตันว่ะไม่น่าใช่ไอ้ดอมหรอก
<laughs> ล่ะ เออที่ดามก็จะเป็นรถคันใหญ่ๆอะ
ไม่ไอ้ดอมขับไอ้นี่แท็กซี่
<laughs>
ไอ้ดอมแถวบ้านเราอะ
ไอ้ดามโทเลโปเตโต้นะ
ไอ้หลบร่มก่อนหลบแดดก่อนที่
ถ้าเป็นลมเว้ย
อ่ะคุณอ้นรถรุ่นอะไร
นี่เป็น BMW E
E60
E60 ครับผม
มึงลวนเลยวะ อ่ะแล้วไง ตัวไหน
ไอตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลแล้วนะครับผม
520เนี่ย
520 ดีเซลนะปี 2010
ราคาเท่าไหร่จัดมาดิ
ราคา 679,000 บาทครับ
แล้วไงวะ
เนี่ยเวลาคุณมาซื้อบอกมาจากคุณอ้นนะ เดี๋ยวลดไปอีก 30,000 บาท
เฮ้ย
ครับ
มันเล่นไหมน้อง
ก็เหลือ 649,000
จัดไป ยางเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก
คุณเอาไปเถอะใช้ไปอีก 4-5 ปีเพราะยางแม่งปี 2019นะ
อืม
ถ้าคุณไม่เอาไปขับแถวไอ้พวกก่อสร้างตะปูเยอะ คุณใช้ไปเถอะครับ
ครับ คุณรันไปรถคันนู้นเนี่ย
ทำไมวะ
เนี่ยคันนู้นแพงกว่าแล้วผมบอกอ่ะ
จริงนะน้องจริง คันนี้เอาเป็นว่าราคาแบบ รถกระบะไม่ยังแพงกว่า
แพงหน่อยแพงกว่าหลายแสนเลย
อย่าลืมนะคันนี้ดีเซลก็จริงนะแต่ไม่เงียบกว่ากระบะเยอะอย่าไปเทียบกับกระบะนะครับ
ใช่
กระจกเป็นกระจกแบบฟิล์มชาเขียวนะ
อืม
หล่อครับคุณอ้น ข้างหน้ารีวิวไปแล้วอ้นเปิดข้างหลังเลยครับผม
ฮะ
เปิดเนี่ยเปิดประตูนี่ครับผม
อ๋อเปิด
เอาคุณเข้าไปนั่งดิ ไงสบายปะ
ได้
แป๊บนึงรอกล้องโฟกัส
ได้ในช่วงนี้อะ
สบายปะ
ได้
ไอ้ที่ชาร์จ เอ้ยนั่งแล้วแม่งผู้บริหารเนี่ยนะเอาไอ้ที่พักแขนลงมาดิ เขาจะมีแบบพัก2 step อ้น
ฮะ
เนี่ยมันก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผมถ่ายดูสดแน่เขาจะมี2
อืม
step เห็นนะ
อืม
อันนี้ก็เอาไว้ใส่ พวกประทัดเลย
<laughs>
ไป คุณลงมาได้แล้วคุณอ้นมาช่วยผมทำมาหากินครับ
นะ
ล้อเดิม เอาจริงๆนะอ้น แค่ล้อมันก็สวยแล้วนะ
สวยไม่ต้องอะไรแล้ว ผมไม่พูดมากแล้ว
เอาไปเติมน้ำมันอย่างเดียว
ครับ
ฮะคุณเปิดฝาท้ายดิ โคตรหล่อเลยว่ะโฉมนะฮะ อันนี้ พอมันเป็นสีดำมันจะกล้องมันจะรวนนะผมให้ดูประมาณนี้แล้วกันไกลๆ โคตรกว้างนะคุณอ้น
กว้างมากเลย
ไออุปกรณ์ตรงนี้คลิปที่แล้วเราถ่ายแล้วมีครบนะครับผมอุปกรณ์ตั้งด่าน อุปกรณ์ชูชีพมีหมด
จะดูอีกปะ
พอแล้วขี้เกียจหมุน รายละเอียดอย่างอื่นมันเยอะน้อง เอาไป เอางี้คุณหาตำหนิมารอบคันอะเจอตำหนิตรงไหนบ้าง
คุณให้ตำหนิแล้วใช่ไหม
เอ้ยก็มีตำหนิขอบยางนะฮะเพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยนี่ให้ดู ถ่ายให้ดูแล้วผมขอบยางมีตำหนิไอ้นี่มันเปลี่ยนได้ครับผม
เห็นได้
อันนี้พี่ว่าน่าจะรอเปลี่ยนอยู่นะไม่ได้ให้รถออกไปในสภาพนี้แน่นอน อันนี้มันไม่ใช่มีปัญหาอะไรมันเป็นขอบยางครับทุกท่านมาดูรถจริงกันได้เลยชิวๆมึงพูดตามทำไมวะ
มันเป็นขอบยาง โอเค
ปิดฝาท้ายดิน้องแหมยืนเฉย เปิดห้องเครื่องเลย นี่อ้นเปิดแล้วไม่ต้องเปิดพี่เปิดไว้แล้วไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดเปิดไว้ละ เปิดแล้วน้อง เฮ้ย ป้ายแดงชัดๆน้อง
เออ ถาปิดเลยดีกว่า
ว่ามันจะมีอะไรให้ดูเอาดูมัน ถ้าใครจะถามว่าจะมียงมีเยอะไหมเอาดูเองแล้วนะครับผม ไม่รู้จะถ่ายส่วนไหนให้ดู
เห็นปะ ถ้าไม่พูดก็แสดงว่าไม่มีนะ
เออ เฮ้ยมันเครื่องโบใช่ไหม อ๋อเครื่องโบเครื่องโบอ๋อมีโบ
มี
สวยงามไหมคุณอ้นปิดไปเลยครับเดี๋ยวผมขอนั่งคนขับบ้างครั้งนี้ ปิดปิดก็ปิดไปเลย ครับผมนี่เบาะปรับไฟฟ้ามี memory 2 จุดนี่ครับผม auto 4 บาน นะครับแล้วก็กุญแจ นี่ กุญแจเป็นแบบนี้นะทุกท่านคุณอ้นปิดก่อนเดี๋ยวผมจะลองกุญแจ เหมือนเดิมกุญแจ BM นี่ เลื่อนกระจกได้ครับผมกดค้างเหมือนเดิม ครับผมปิดกระจกได้ด้วยการกดกุญแจค้างนะครับผมฝาท้ายไฟฟ้าเปิดด้วย รีโมทได้นะครับผมเรียบร้อยใช้งานได้หมด นี่แล้วก็ เอา รีโมท เนี่ยคุณฟังนะข้างนอกเสียงแม่งดังนะเดี๋ยวผมเข้าไปนั่ง โคตรเงียบปิดแล้วเนี่ยแม่งอย่างกับคนละโลกนะคุณนนท์
อืม
โอ้โหนั่งแล้วแม่งไม่อยากลุก
ปิดแล้วแบบ
แม่งสบายนี่กุญแจนี่นะครับผมเสียบเข้าไปในช่องนี้ นี่ดู
แล้วมันจะเงียบเลยนะ
เสียบเข้าไป ปิดตู้ก่อน โอ้โหโอ้เนอะเงียบชิบหาย
เงียบชิบหายแล้วก็ร้อนชิบหายด้วย
เฮ้ยสตาร์ทรถกันดินี่ครับปุ่ม push start นะครับผม นี่พวงมาลัยก็เลื่อนลงมาในตำแหน่งที่พร้อมขับ
ในตำแหน่งที่เราตั้งไว้
เลขไมล์
ตั้งได้ใช่ไหม
ตั้งได้ดีครับนี่ ตั้งไฟฟ้าเดี๋ยวตั้งให้ดู
บอกเขาหน่อย
นี่ไฟฟ้านะครับผมไม่ต้องมากึกกักกึกกักโยกนะ
ใช่
หมดแล้วยุคนั้นมันหมดแล้วเนาะ
เห็นไหมแล้ว
นี่เครื่องดีเซล สตาร์ทง่ายไหมก็เมื่อกี้ดูกันแล้ว
เออ
ทีเดียวบึ้ม
ทีเดียวติดนะ
central lock
อืม
นี่ ใช้ได้หมดนะครับผม
ไปจะหมด
ไอดงไอไดใช้ได้หมดนี่ เนี่ยเข้าจะไปจะเข้าอะไรก็เชิญ เนียนทุกอย่าง
เนี่ย
แล้วก็ ที่ปัดน้ำฝน แล้วกันนะ นี่ครับทุกท่าน อ้นเวลาอยู่นี่ก็เงียบกันหมดไม่เป็นไรนี่ดูที่เปิดโครเมียมโคตรหรูนะครับผม
อืม
สวยงามนะครับ
ลำโพงเนี่ยเห็น เล็กๆเงี้ยกระหึ่มมากเลย
เสียงบึ้มเสียงบึ้มครับ
อืม
แล้วก็เกียร์เป็นแบบเกียร์ จอยสติ๊กแล้ว
จอยติ๊ก
ดูนะ ผมเข้าเกียร์ D นะรถไม่มีกระตุก เป็นไง
นิ่มมาก
เนี่ยนี่คือเข้าเกียร์ D นะคุณไป นี่คุณไปหมดเนี่ยคุณสับเลย ปาดปาดปาดปั๊บปั๊บปั๊บเหมือนพวก F1 อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บเดียวพังไงฮะ
เออ
นี่ครับเข้าอันนี้ UN ใช่ครับ
อ่า
สับมาดีครับ อ้าวกล้องแมงไม่โฟกัสแล้วอยากไป P กดแค่ปุ่มครับ
เออ
จบ
ไม่ว่าจะอยู่เกียร์ไหนก็
ไม่ว่าคุณ
จะจอดรถก็พีได้เลย
กด P ได้เลยครับคือเกียร์เนี่ยคุณจะโยกไปไหนอะมันอยู่ที่เดิมเนี่ยดูดิ
เออมันอยู่ที่เดิม
เนี่ยแหละ
เนี่ยซื้อไปวะแม่ง เข้าเกียร์ไม่ได้
<laughs> แล้วมันจะโง่ขนาดนั้นด้วย แม่งไม่ต้องขับเลย อ่ะแอร์เย็นเจี๊ยบไอ้รถพวกนี้ข้อดีของมันคืออะไรวะ ตาร์ทรถปุ๊บแอร์เย็น
เย็น
วูบเลยเข้ามานี่แทบเป็นไข้นะครับผม
เย็นเย็นมาก แล้วไม่ใช่ว่าอากาศดีอะไรนะครับอากาศร้อนนะวันนี้
โอ้ยร้อนมากครับ
ร้อนมากแล้วก็ดูเนี่ยเราจอดรถหันหน้าไปทางแดด
เดี๋ยวก่อนนะครับผมหาปุ่มไว้นี่ก่อน
ปุ่มอะไร
ไอเนี่ยแม่งปรับไฟฟ้าที่ปรับอยู่ไหนวะ ไม่รู้ช่างมัน เดี๋ยวก่อนนะครับอ๋อแอร์เป็นดิจิตอลแยกซ้ายขวาเป็นแบบบิดก็จริงแต่เป็นแยกซ้ายขวานะครับผม ลูกเล่นแม่งเยอะจริงๆว่ะ
เยอะแยะ
ที่เก็บเศษเหรียญอะไร ไม่120,000สวยงามนะคุณอ้น
อืม
คุณดูดิแผง แดชบอร์ดต่างๆเนียนเนียนทุกจุดอะอ้น
แผงก็เนี้ยบอยู่เลยนะ
เดี๋ยวถ่ายไม่เนียนให้เลยเนี่ยมีตรงเนี้ยเนี่ย
อืม
ไม่เนียนเนี่ยถ่ายให้ดูกันสดๆนะครับผม ไม่มีหมกเม็ดนะครับผม มีอะไรอีกอ่ะก็ไม่มีเลยทุกอย่างแม่งเนียนหมด
เออ
park sensor เปิดไว้แล้ว มันก็จะลั่นตลอดเวลาปิดไว้เถอะ มีอะไรอีกก็ไม่มีนะเสียงก็หึม เห็นปะบึ้มครับ
อืม เออ
ดีเซล
มันคงดีมากเลยนะ
มันดีด้วยตัวมันไม่รู้จะพูดไง
มันจบแล้ว
ราคาอ่ะคุณอ้นสรุปหน่อยดิ
ครับ
BM อะไร
BM
นั่งแล้วสบายวะ
e60 ครับผมเครื่องดีเซลนะครับ ปี 2010 ราคาตอนแรกนะครับ ผมตั้งไว้อยู่ที่ 679,000 บาทนะครับ
เป็นไงวะ
ครับคุณติดต่อแล้วบอกว่ามาจากคุณอ้นเนี่ย
เอาแก
ลดไปอีก 30,000
30,000 ครับ
เหลือ 649,000 นะฮะ ถูกแบบนี้ไม่มีแล้วนอกจากที่นี่
เฮ้ยใช่วะ
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยทุกท่านอยากจะบอกว่า มาดูเราจะไม่เสียเวลานะ
มาดู
แอร์แบ็กรอบคันครับดูคุณ
มาดูมันเลือกมาสั่น
ดูพร้อมบึ้มได้เลยแอร์แบ็กรอบคันไม่เคยผ่านการใช้งานครับ
เออ
แอร์แบ็กเนี่ย ไม่แอร์แบ็กมือหนึ่งแน่นอน
ใช่ไหมมือหนึ่ง
ใช่ครับผมไม่เคยใช้มาก่อนครับผม
ใครอยากจะใช้ก็เชิญ
เจอแล้วกูไม่เอาด้วย อ่ะก็มีประมาณนี้ ข้างนอกอุณหภูมิ34คุณดูเลยเรานั่งข้างในกันหนาว
หนาว
ไม่มีโกหกหนาวจริง
หนาวแล้วหนาวแล้วหนาวแล้ว
หนาวจริง
ต้องรีบดับแล้วเนี่ย
cruise control มีหมดนะผม cruise control อยู่ฝั่งไหนไม่รู้แต่มีอยู่แล้ว cruise control แล้วก็ ประมาณนี้ไม่มีแล้วเนาะ
จะมีนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมครับใครสนใจคันนี้ก็โทรมาได้เลยเดี๋ยววางเบอร์ไว้ให้
ก็โทรมาได้เลยฮะ
มึงจะพูดซ้ำทำไมพูดอย่างอื่นที่พี่ไม่ได้พูดบ้างดิ
เบอร์ สวัสดีครับผม
นี่ครับสวัสดีครับ แค่นี้จริงๆนะ